ไม่ใช่แย่มาก คือหมอผีเนี่ยไปไหนไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่า
เมืองลับแลฝั่งนู้นยังไง ตรงเมืองอะ
ป้า ป้า
ดู ไม่เหลือไหม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะพี่ๆ FC นะ ก็ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางไปที่เมืองลับแลกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งวันนี้เราจะไปดูกระดูกที่เราได้เผาไว้นะครับพี่ๆ FC ครับ ก็ในวันนี้นะเดี๋ยวผมเนี่ยมีนัดกับคนเมืองลับแลนะ เพราะว่าวันนี้เขานัดผมไว้นะครับ คือตอนนี้เราต้องเข้าไปหาเขาที่เมืองก่อนนะครับพี่ๆ FC แล้วก็เดี๋ยวเขาจะพาผมไปดูที่เราเผานะครับพี่ๆ FC ครับ ก็โอเคนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้ววันนี้ก็ไม่ต้องเอะใจทำไมผมถึงมาคนเดียว เพราะน้องๆไม่อยู่นะครับพี่ๆ FC ผมก็เลยต้องมาคนเดียวนะ ก็โอเคนะ เดี๋ยวผมก็อยากจะไปดูเหมือนกันนะครับพี่ๆ FC โอเค ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปในเมืองลับแลกันเลยดีกว่าครับพี่ๆ FC เพื่อไปดูกระดูกนั่นเองนะครับ ไป นี่นะ มาถึงทางเข้ากันแล้วนะครับ เราก็เดินเข้าไปกันเลยนะพี่ FC ยุงค่อนข้างเยอะเลยนะ เพราะว่าฝนตกนะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะ ยายครับ ป้าครับ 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 เราลองนั่งรอกันสักพักนึงก่อนนะ VFC แต่วันนี้คำนัดก็คงไปแล้วแหละ ป้าครับ เฮ้ย ออกมาตอนไหนวะ แป๊บนึงอะพี่ FC ครับ ก็คือเดี๋ยวเขาบอกผมว่าเดี๋ยวเขาพาเข้าไปแล้วนะ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ผมขออนุญาตถามถึงอาการเจ้ากอลัมนะ ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้กอลัมเป็นยังไงบ้างครับ กอลัมก็ดีขึ้นแล้วนะพี่ FC กอลัมดื้อไหมครับ กอลัมก็ดื้ออยู่นะพี่ FC ครับ โอเค เอางี้เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าครับ ไปกันครับพี่ FC เดี๋ยวเราเดินทาง เข้าไปตรงจุดที่ เขาเผากระดูกกันเลยดีกว่า หนาลูกไก ไป โอเคครับพี่ FC ขออนุญาตปิดกล้องนะเดี๋ยวเขาโกรธผมอีก นี่เราก็มาถึงแล้วนะ พี่ FC คือหลังจากนั้นนะผมเผา ก็ช่วยเขาใส่ฟืนใส่ฟืนเสร็จผมก็กลับเลย นะครับ เขาให้กลับเลยนะ เอาง่ายๆคือผมทำพิธีเสร็จก็กลับเลยอะ ดูดิเหลือแต่ ขี้เผา เขาให้มาดูเก็บกระดูก กอง ชิ้นของกองเลย ไม่เจอกระดูกสักชิ้นเลยอะ เฮ้ย มันคนนั่งร้องไห้เลย PFC กระดูกผมก็ไม่เจอสักชิ้น มันยังไง กระดูกดูปะ กูเยอะนะ เขานั่งร้องไห้เลยพี่ FC กระดูกหายไปไหนหมดวะ
กระดูกไปไหนหมดครับ ก็เจอผือพี่เอาหนี พี่ FC แย่แล้วนะครับ คือตอนนี้เนี่ย หมอผีเนี่ยได้มาขโมยกระดูกของคนเมืองลับแลไปนะ หมอผีเอาไปใช่ไหมครับ เขาพูดกับผมอย่างนี้ก็คือแบบแย่เลยแบบ โอ้คือเมืองลับแลแย่มาก แย่แน่ ไม่ใช่แย่มาก คือตอนนี้เมืองลับแลแย่แน่ๆนะครับ ผมก็ไม่รู้จะช่วยเหลือเขายังไงดีนะ คือเรามีวิธีที่จะเอาคืนไหมครับ ต้องหาตัวเมืองไอ้หมอผีนั้นให้เจอหรือเปล่า คือตอนนี้เราต้องรีบหาให้เจอหรือเปล่า ผมขออนุญาตเข้าไปถามคนก่อนนะ พอจะรู้ไหมครับว่าอาจจะเจอหรือเปล่า
อ๋อครับคือตอนนี้เนี่ยหมอผีเนี่ยไปไหนไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันไม่รู้ทางออกนะมันอาจจะติดตามพวกผมมานานแล้วแล้วก็แบบ แอบเข้ามาขโมยตอนพวกผมทำพิธีมันอาจจะย่องเข้ามาอาจจะเห็น นะครับพี่ FC แล้วตอนนี้เนี่ยกระดูกของคนเมืองลับแลเนี่ย มันยังอยู่บริเวณนี้ซึ่งมันยังทำพิธีไม่ได้นะตอนนี้ไม่ต้องออกไปทำข้างนอก นะครับพี่ FC ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะช่วยกันดักจับมันนะ คือเรามีวิธีที่จะเอาคืนในการ แบบเอาไปทำตามพิธีของท่านใช่ไหมครับ เราต้องดักจับหมอผีให้ได้ครับพี่ FC ไม่งั้นเราแย่แน่ใช่ไหมครับ คือเราต้องดักจับหมอผีให้ได้นะ ไม่งั้นเนี่ยเราเนี่ยแย่แน่เดี๋ยวผมก็จะดูอาการเขาก่อนนะ อ๋อคืออยู่ลุ่มมีเปิ้ลนะคุยขวาอยู่นะ จะทำอะไรวะ เหมือนแกจะหาดูในกอง ที่เท้าอะ มันไม่มีเลยอะ PFC คือไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวอะ ผมงงมากเลย ไม่รู้จะทำยังไงช่วยเขายังไงเหมือนกัน หรือว่าน่าจะเป็นทางลอย คน หมอผีน่ะเดินเข้าไปตรงนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็จะคอยปรึกษาเขาดูเมื่อเขาทำอะไรไม่รู้นะ ยุง เราควรจะช่วยเขาอย่างไรดีครับพี่ FC ครับ ผมก็ตอนนี้คิดอะไรไม่ออกเลยนะ ผมขออนุญาตเดินดูบริเวณนู้นก่อนนะว่ามีรอยตีนห้อง อะไรนี้หรือเปล่า
คือรอยตีนก็ไม่มีนะพี่ FC ไม่รู้มันไปทางไหนหรือว่าฝน ตกกบรอยตีนมันไปหรือเปล่า
หมดกัด มาแจ้งแต่ลูกชิ้นละไม้จะอยู่เปล่านะ กระดูกไม่มีสักชิ้นเลยนะ มันเก็บไปหมดเลยอ่ะ กระดูกคือมันเก็บไปหมดเลยพี่ FC ไม่เหลือสักชิ้นเลยนะครับ งงมาก มันเก็บไปทำพิธีนี่คือต้องให้ไม่เหลือสักชิ้นเลยเหรอครับ แย่มากผมพูดเลยแย่มากๆแย่จริงพี่ FC แล้วมันก็รู้ด้วยนะ ว่าเรา จะมาวันไหนวันไหน คือตอนนี้ เราจะช่วยเหลือเขายังไงดี ผมก็นึก พูดอะไรไม่ถูกเขาก็นั่งทรุดร้องไห้ตรงนั้นอะ เอางี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปถามแกเลยตรงๆเลยว่าจะให้ผมช่วยอะไรนะครับ คือตอนนี้เนี่ย จะให้ผมช่วยอะไรครับ ก็เขาบอกว่าให้นำ น้องผมแล้วก็น้องต้นมันแล้วก็น้องเฟิร์สมาช่วยกันตามหาหมอผีหน่อยได้เปล่า ก็ไม่ใช่ปัญหานะ PFC เดี๋ยวผมเนี่ยจะนำพวกน้องบาสน้องเฟิร์สนะครับมาช่วยกันตามหาแล้วก็น้องต้นมัน ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเข้ามาช่วยเลย เดี๋ยวเข้ามาเลย นะครับ โอเคนะ PFC เดี๋ยวเราจะเข้ามาช่วยกันตามหาเลยดีกว่า นะครับเพราะว่า แย่แน่ถ้าเราไม่มาช่วยมันต้องเกิดเรื่องแย่ๆกับ เมืองลับแลแน่ นะครับ หมอผีเนี่ยมันต้องไปทำอะไรที่ไม่ดีอยู่แล้วเราก็รู้กันอยู่ นะพี่ FC ผมก็จะพยายามช่วยเต็มที่นะ ก็ยังไงฝากขอใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับ ผมเครียดเลย เอางี้เดี๋ยวผมพยายามช่วยเต็มที่ครับ แล้วผมจะ ออกไปตามหาน้องผม ให้มาช่วย โอเคไหมครับ เขาจะไปพูดกับคนเมืองลับแลฝั่งนู้นยังไงตรงเมืองอะ ว่าเขาดูหายเขาก็น่าจะโดนด่าโดนเดี๋ยวก็โดน ไล่ออกจากเมืองอีก PPFC เขาเกือบโดนไล่ออก เฮ้ย ป้า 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 ป้าครับ ค่อยๆลุกขึ้นมา เดี๋ยวนะ เหมือนแกเสียใจกลัวจะโดนไล่ออกจากเมืองลับแล ใช่ป่ะครับ ถ้าทำของพวกนี้หายจะโดนไล่ออกจากเมืองนี้ไหม มีโอกาสไหมครับ คือเขาเครียดมาก ผมไม่อยากจะถามเซ้าซี้เขาด้วยนะ เอางี้ไป เดี๋ยวเรากลับในเมืองกันดีกว่า ไปครับ โอเค พี่ๆ FC เดี๋ยวผมขออนุญาตพาแกไปส่งตรงเมืองลับแลดีกว่านะ คือผมก็เห็นใจแกละ ไม่อยากจะถามแกมากมาย ไม่อยากจะถามเซ้าซี้นะ พี่ๆ FC ก็โปรดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมขอพี่ๆ FC คนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ สงสารจริง ไม่รู้จะช่วยเหลือยังไงเลย เอางี้ไปป้า เรากลับเมืองลับแลดีกว่า ไปครับ ผมขออนุญาตพาคนเมืองลับแลออกจากป่านี้เพื่อไปตรงเมือง ต้องเดินเข้าไปอีกนะครับ พี่ๆ FC โอเคครับ ยังไงผมขออนุญาตพาเขาออกจากที่นี่ก่อนนะ และอย่าลืมนะ เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดู ดูดิ ไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะครับ พี่ๆ FC ดู ไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวเลย โอเค ขออนุญาตออกก่อน
พี่ๆ FC ตอนนี้ผมก็ไปส่งเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแกเนี่ยขอร้องผมใหญ่เลยนะ บอกให้ผมเนี่ยนำคนมาช่วยตามหาหมอผีให้ด่วนๆได้ไหม เขาเนี่ยอาจจะโดนไล่ออกจากเมืองก็ว่าได้เลยนะ อาจเป็นไปได้เลย เห็นเขาพูดกับผมอย่างนั้น ซึ่งผมก็เห็นใจเขาอย่างมากนะครับ พี่ๆ FC ก็เอางี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะรีบเดินทางขึ้นมาเลย ผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านเพื่อไปตามน้องๆขึ้นมาช่วยกันตามหาหมอผีที่ผมว่าก่อนนะครับ ไม่งั้นเขาโดนไล่ออกจากเมืองลับแลแน่นะครับ พี่ๆ FC ก่อนอื่นผมขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ พี่ๆ FC และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับคนเมืองลับแลก็กดสั่นกระดิ่งไว้ พอแล้วผมลงคลิปอะไรเนี่ย พี่ๆ FC เนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะ หลายๆคนเนี่ยบอกว่าผมไม่ลงคลิป แต่จริงๆผมลง แต่มันพี่ๆ FC ต้องกดแจ้งเตือนนะ ถึงแบบกดสั่นกระดิ่งแล้วกดว่าแจ้งเตือนทั้งหมด มันจะได้แจ้งเตือนพี่ๆ FC ทุกๆคลิปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงเราขออนุญาตเดินทางลงไปตามน้องๆขึ้นมาช่วยกันตามหาหมอผีที่ยังอยู่ในเมืองลับแลก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ